แม่งโคตรท้อมีใครรู้สึกท้อแท้เหมือนกันกับผมไหมกับการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ย แต่มันไม่ใช่การถอดใจเลิกเชียร์หรือว่ายอมแพ้นะ ผมไม่ยอมอยู่แล้วครับ ผมเชียร์จนถึงนัดสุดท้ายอยู่แล้ว ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยถอดใจ แต่มันรู้สึกท้อแท้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่สุดอ่ะคุณเข้าใจไหมคือทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นที่ต้องไปด่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร เพราะมันก็อยู่ในมาตรฐานที่ดี เข้าใจไหมครับผมมันไม่ได้แบบย่ำแย่ต้องไปด่าไล่โค้ชอะไรขนาดนั้นถึงไหมก็ไม่ใช่ แต่มันไม่สุดอ่ะมันดีมาแล้วมาตรฐานดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันยังไม่สุดสักที พอจะมาดีหน่อยก็มาสะดุดแบบนี้ พอจะไปได้ดีก็มีทีมที่อื่นที่เขาทำดีกว่า มันทำให้เราเริ่มท้อ <laughs> เอาจริงๆตอนนี้ผมรู้สึกท้อจริงๆครับผมแต่ก็ ถามว่าผมถอดใจไหมผมไม่เคยถอดผมย้ำอีกทีนะนัดหน้าผมก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วแหละแต่นัดนี้ต้องยอมรับผมรู้สึกแม่งแปลกๆจริงๆรู้สึกโอ้โหแบบ ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมไหมนะแต่ทุกคนอย่ายอมแพ้นะสู้ต่อไปครับตอนนี้5นัดลิเวอร์พูลเขาก็นำห่างเราไป5คะแนน อีกอย่างนะแต่ละนัดแต่ละโปรแกรมของเขาเนี่ยมันเกมมันเหมือนจะยากสุดท้ายเขาก็ผ่านแล้วก็เก็บแต้มมันได้โดยตลอดส่วนเราเนี่ย โอ้โหแบบ โดยเฉพาะนัดนี้อีกอย่างนัดนี้ต้องชมแมนซิตี้นะแมนซิตี้นัดนี้มาแบบแปลกๆหูแปลกตามากเราไม่เคยเห็นแมนซิตี้ที่เล่นกับอาร์เซนอลแบบนี้มาก่อนปกติแมนซิตี้จะเปิดแลกกับอาร์เซนอลไม่ได้สนผลการแข่งขันอะไรขนาดนี้ในเป๊ปนะแต่นัดนี้ก็ต้องพอเข้าใจได้เพราะว่าทีมใหญ่มาเจอกันเป๊ปรัดกุมเป็นพิเศษครับเรามาเล่นเกมรับกับอาร์เซนอลน่ะคือพอใจในผลการแข่งขัน 1-0 เก็บ3แต้มอันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าโอ้โหแต่ละทีมปัจจุบันเจอกันมันต้องเคี่ยวเป็นพิเศษ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์อาร์เตต้าที่มึงเปลี่ยนตัวช้ามึงทำไมเอาทอสซาสตาร์ทตัวจริงผมก็เห็นด้วยนะแม่งทอสซามันเป็น super sub มึงเอาไปสตาร์ทตัวจริงได้ไง เอเซ่ควรที่จะสตาร์ทตัวจริงก่อน แต่ผมก็มองอีกมุมนะครับผมมองอีกมุมก็พอเข้าใจอาร์เตต้าทอสซาเนี่ยฟอร์มดีต่อเนื่องลงไปเป็นตัวสำรองทั้งยิงทั้งจ่ายคือถ้าเป็นนักเตะมึงเล่นดีขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่มึงจะได้เป็นตัวจริงอ่ะเข้าใจไหมครับผมถ้ามึงเล่นดีขนาดนี้แล้วไม่เป็นตัวจริงอ่ะอันนี้พอเข้าใจได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมัน ต้องบอกว่าแมนซิตี้เข้ามารัดกุมเข้ามาดีอีกอย่างอ่ะลูกของฮาแลนด์เนี่ยยิงก็มันยิงเร็วไงมันทำให้ ทุกอย่างมันเข้าทางแมนซิตี้ โดยเฉพาะไอ้ดอนนารุม่าเนี่ยครับผมโอ้โหมันตัวเปลี่ยนเกมแบบเซฟลูกกลางอากาศลูก set piece เก็บเรียบครับผมแทบที่จะไม่ถึงหัวนักเตะอาร์เซนอลเลย จริงๆ ส่วนต้องยอมรับวันนี้อีกคนนึงก็คือน้องมาร์ติเนลลี่ถามว่าผมดีใจไหมก็ดีใจแหละที่เราไม่แพ้อย่างน้อยๆแม่งไม่แพ้คาบ้านวะ อย่างน้อยๆก็เก็บ1คะแนนได้ยังมีสปิริตของนักกีฬาว่าแม่งกูสู้จนถึงนาทีสุดท้ายครับ เฮ้ยก็สู้กันต่อไปครับวันนี้แม่งโคตรดิ่งปกติผมมาอัพคลิปเร็วกว่านี้แต่วันนี้มัน ผมแบบ รู้สึกท้ออ่ะแบบ รู้สึกเวเวแบบโอ้โหกูจะไปยังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบเสียใจหรือว่าไม่ได้ถอดใจนะครับผมยังสู้เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวนัดหน้าเดี๋ยวก็กลับมาได้ครับผม แต่แค่แม่งโอ้โหเต้นตลกอะไรกับกูนักหนาวะ แต่ก็ ถ้าพูดถึงทางทฤษฎีเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสในการลุ้นแชมป์เพราะว่า5คะแนนกับการแข่งขันที่เราไปเยือนแมนยู เปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้นะแต่นัดต่อไปครับผมเราต้องโฟกัสเป็นพิเศษ นัดต่อไปต้อง3คะแนนเท่านั้น นิวคาสเซิลแม่งงานหยาบอีกต่างหาก <laughs> สู้ต่อไปครับผมก็สำหรับใครที่กำลังท้อแท้หรือว่ากำลังคิดว่าแม่งจะด่าทีมตัวเองยังไงดีวะเนี่ยให้กลับไปนึกถึงเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วก่อนที่อาร์เตต้าจะมานะครับผมก็ แม่งมันอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าเดิมอะถึงจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าเดิมครับ ผมเข้าใจบางคนอาจจะอึดอัดว่า อยากเปลี่ยนอาร์เตต้าแล้วก็เราก็ต้องมองคิดอีกมุมนึงมึงคิดกว้างๆบ้างมันจะเปลี่ยนอาร์เตต้าแล้วจะเอาใครมาแทนนะนาทีนี้จะเอาอาโมริมเอาเทนฮาก หรือเอาใคร ใช่ไหมครับ อยู่กันต่อไปยังไงก็สู้ให้มันสุดใจครับฤดูกาลนี้สนับสนุนอาร์เตต้าเต็มที่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ให้กำลังใจผมไลฟ์สดในทาง TikTok นะก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเยอะนะขอบคุณมากครับผมนัดต่อไปเจอกัน